เกาะกลางน้ำครับพี่น้องเดี๋ยวพาขึ้นไปครับ ตัวนี้เป็นทางนั่ง เดี๋ยวผมสิ จัดการให้เบิ่งครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ตั้งเสาเติมลงไปตรงนั้นนี่ครับผมเดี๋ยวไปแบกเสากัน ครับผมพี่น้องแน่แมนเป็นศิลปะเลยครับโอ้โห ทำได้หรือไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับว่า มันสิเฮ็ดบ่เป็นครับผม เบิ่งว่า ออกมาครับพี่น้องเอ้ย เป็นหลังคาครับพี่น้องรีวิวยามแลงครับผมยามเว้นเฮ็ดงานมันทำ เดี๋ยวว่าหน่อยขึ้นไปตอกโป๊ะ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  เบิ่งว่าพี่น้อง เสียเป็น มุงลงไปบุญครับ มุงเป็นเพิ่งมาแงนพี่น้องตัวนี้สูงกว่าตัวนั้นสิต่ำ ครับผมกำลังยึดพื้นที่อยู่ครับ ขอขอหายแต่เฮ็ดครับผมมันเป็นมาทุกคนครับผมไม่มีใครเป็นสร้างมาแต่เกิดพี่น้อง จัดไปอย่าให้เสียครับผม บ้านน้องสิขึ้นไปต่อก่อน หาไม้ก่อนละไม้ตัวใดดีไปเนี่ยพี่น้องเอ้ย เราต้องยึด มั่น รู้ไหมนะครับเราต้องยึดติด การบ่ยึดติดบ่ได้นี่ฮะต้องยึดติดในในในไม้นะครับนี่นี่ เราต้องยึดติดด้วยว่า เราต้องใช้ไม้ตัวไหน เพื่อที่จะทำเป็นโครงสร้างให้เขาแข็งแรง พอเดี๋ยวใหม่แล้วขึ้นไป เป็นม่อนนี่เฮ้ยพอดีเลยครับนี่ ต้องยึดติด สุดยอด โอเปร่ามองขนาดเป็นมองนั่งอีกสนะพี่น้องคือผู้ท่านครับผม ผมพี่น้องก็ทักทายกันก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะผมบ่าวนอจากคอนเสิร์ตจิตครับผมเจ้าของสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่เกิดครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับผม เฮาก็เฮ็ด ของเฮาไปเรื่อยๆครับผมบ่ต้องไปจ้างสร้างจ้างหยังเลยครับผมพอให้มันออกมาในแบบของเฮา ให้แต่มันคงทนถาวรครับผมแล้วก็อยู่ได้ดน เอาให้มันแข็งแรงครับผมให้เป็นแนว ทุกมือนี่ เขาไม่ได้ว่าต้องการสร้างฝีมือนะครับผมเขาว่าต้องการศิลปะหรือว่าเป็นศิลปะครับพี่น้องไปจัดการครับ โอ้พี่น้องเฮาจงยึดมั่นในอุดมการณ์ของเจ้าของครับผม อุดมการณ์ต้องแน่วแน่ห้ามบ่ต้องไปเสืออิหยังครับผมว่า ไผสิว่ามาจังไดครับผมจัดเองครับผม จงทำดีในสายตาของตัวเองอย่าไปเฮ็ดดีในสายตาของผู้อื่นครับผม เพราะว่าถ้าเฮ็ดดีในสายตาผู้อื่นเฮาสิบ่มีเวลาได้พักผ่อนครับ แค่ว่า ทำวันนี้ของเราให้ดีที่สุด งานของเฮาให้ดีเองครับผม นี่ครับผมอ่า บ่ต้องไปบอกไผว่าเฮาดี เฮ็ดซัวๆไปสิครับพี่น้อง นี่จัดป้ายทำหน้าที่ครับผมมันเงียบสงบดีครับผมแบบสีสบายดีเดี๋ยวผมบ่ต้องขึ้นไปต่อกันครับ โอ้พี่น้องคืออีน้องครับพี่น้องเนาะ จงยึดมั่นในอุดมการณ์ครับผมถือผิดค่อยว่ากันทีหลังครับผมมันบ่มีผิดจักเม็ดครับ ว่า โอเคป่ะครับ มันบ่มีผิดพ่อตอดครับผม เราทำจากข้างล่างขึ้นข้างบน นะครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งช็อตต่อไปครับ พอบ่าวน้องสิไล่เบิ่ง ไล่เบิ่งอันนี้ครับผมเพราะว่าเสร็จลงไป พักผ่อนบนนี้นั่งบนนี้ครับผมให้มันได้ครบวันนี้ประสงค์ อ่าลงไปข้างล่างนี่เฮ็ดลงไปเป็นชายน้ำครับผม เฮ็ดเป็นใน เอาเสาไปตั้งอยู่กลางสระเลยครับผม ตอกลงไปเลย ครับผม ศาลากลางน้ำครับแต่ว่าต้องให้มันครบสุดครบเสร็จครับ ครับผมพี่น้องเอ้ย ออกแบบมาแต่เขาทายดีครับ <coughs> เฮ็ดไปต่อครับผมมันไม่ผิดหรอกครับผม ใส่สีตีไข่กันเฮ็ดจะได้ก็ใส่ไปหลดครับพี่น้องเอ้ย อย่าไปสนใจของของเฮาครับผม แต่กฎหมายก็ยังเห็นให้คนถือเอ้ยคนผิดยังถือได้นะครับเนาะให้แต่มีเงินครับพี่น้องไม่ต้องยากครับ บ้านเฮาครับผมมันหลวม ยากครับผม ครับผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องกฎหมายหรอกครับพี่น้องผมบอกเลย ว่า เสียเกียรติ กฎหมายเฮ็ดให้ คนซัวดีเลยครับ ตอกเลยเอาเหตุงานของเขาดีกว่า อย่าไปสนใจ ถึงว่าครับ ผมมีพิษ เฮ้ย ระเบียงเขาครับผมระเบียงนั่งเล่นอยู่ในสระ พี่น้องเอ้ย พอเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผมคืออยู่ เดี๋ยวเราจะนั่งตกปลาครับผมธรรมชาติเอา เห็นแล้วก็ภูมิใจแล้วครับผมในสิ่งที่เจ้าของเฮ็ด โอ้ข้ามมาตอนนี้ครับน้อง คอยลงน้ำก่อนมาก เอาแค่นี้ก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่ง หมองซองซาครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ โอเคเลยครับผม สุดยอด ตอนนี้ผมเสร็จ ผมเตรียมเสาเสาไว้แล้วครับ เสา สี่ต้น คือตัวนี้เฮ็ดสำเร็จ ภายในมืออื่นเลยครับผม นี่ครับมาโอ้น้าเฮากับน้ำก็เริ่มสิเต็มแล้วครับผม เฮาก็ ขุดให้ปลาธรรมชาติครับผมจากใต้ปุ่นเขามาพิมพ์หมดเลย นี่ วางแผนไว้เรียบร้อยครับผม มันมีแต่อ่าวปลาธรรมชาติเนาะพี่น้อง ผ่านโอกาสมาสามปีครับผม บ่าวน้องว่าอี ปลาเลี้ยงมันสู่ปลาธรรมชาติไปได้ มีทั้งปลาช่อนปลา นิ่นปลาโอ้ย แล้วแต่ว่าปลานิ่นธรรมชาติก็มีแล้วผมตะเกียบนี่ ปุ่นครับผมก็รอปลามาจากทางปุ่นครับพี่น้องเห็นบรรยากาศเหลืองงามแล้วครับเนาะ นี่ครับผมบ่าวน้องสิโดดลงให้เบิ่งกันงามๆเอา บ่าวน้องก็สิได้ตกเบ็ด มานั่งกินอาหารรับประทานอาหารหม้องนี้ครับผม ก็สิตอกลงไป ต่อเติมข้างล่างลงไปเหมือนครับผมไปตอกเสาอยู่ข้างล่าง นกตุ่มก็เริ่มมาอยู่แล้วครับผม นกอีลุ่ม เห็นนะพี่น้อง มันถึงหมดแล้วครับผม ขึ้นอยู่กับห้าเวทครับ พอกันอีกมืออื่นครับผม นี่ครับ เหลือแต่เฮาเอาปูนมาเทฐานมันครับผมตอนนี้เฮาประกอบไปก่อนพอมันยกขึ้นได้ครับพี่น้องผมบ่ได้บ่ได้ฟังครับ นะ เอามาแนมจากด้านหน้าครับพี่น้อง มาตรฐานครับพี่น้องสุดยอดคือเอาครับผม พอผมเสร็จเป็นเพิ่ง ผมยังคิดบอกอยู่ผมว่าเสร็จเป็นเพิ่งเพิ่งมาแงนลงไปผุนแบบผุนเลยบ่เอาชานมาข้างหน้าเนาะครับเนาะ มองนี่ก็เป็นมองนั่งครับ พี่น้องคิดว่าจะไหนครับผมขอ ความคิดเห็นหน่อยนะ เอ่อ เฮาคิดว่าให้มันถือมันก็ถือครับผมมองโกนโจวน เสียวันนี้ใส่ด้วยครับผมใหม่อันนี้ใหม่ ใหม่ให้เราเตรียมโตครับ โอเคครับพี่น้องบรรยากาศครับผม นกตุ่มก็เริ่มออกเริ่มย่างแล้วครับผม ถ่ายคลิปถ่ายย่างกับอะไรเนาะฝุ่นมันอยู่หมองต้นกระเดา เห็น ถึงกันเทอยู่แวบๆอยู่มัน โอ้มันมีคนมา ตั้งหุ่นตั้งยังแล้ววะปีนี้สิไรนี้มั้ยครับ โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับวันนี้ผมบ่าวน้องแต่ก่อนสอยจิตก็ต้องขอลาสับเพียงเท่านี้ครับผมพี่น้อง กับบรรยากาศ สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับพี่น้อง เฮ็ดตามใจเจ้าของมาครับผม พอบ่าวน้อง อ่าในจุดจุดนี้ครับพี่น้อง บ่าวน้องกำลังรวบล้อมตะข่ายมาแล้วเนาะ ล้อมตะข่ายมาแล้วครับผม พอสิล้อมตะข่ายแล้วก็ปลูกผักขาอ้อม บนนี้เป็น หม่องเฮ็ดงานเลยครับผมที่ทำงานเลยครับ ที่ทำงานให้บ่าวน้องครับ เป็นที่ทำงานครับ ล้อมมาหมดแล้วครับผมที่ทำงาน จนหอดปุ่นครับหอดนี้ครับผมกลับมาปิดนี่ แต่เป็นมาตรฐานเลยครับผม โอเคครับผมพอกัน สำหรับมือ คลิปต่อไปครับผมเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามนะครับเด้อพี่น้องมือเดี๋ยวมาเฮ็ดอีกครับ